น้องช่อเขาบอกว่าเรื่องที่เขาอยากให้กองทัพเปิดเผยแผนการรบเนี่ยเป็น fake news นะครับ ก็ตามข้อความนี้เลย อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ดูวันนี้
เลย ถ้าจะรบเนี่ย ไหนแผนในการเตรียมความพร้อมการรบ รบรบเบ็ดเสร็จให้จบจบไป คือรบถึงไหน คือรบถึงพนมดงรักหรือรบถึงพนมเปญ จะรบเท่าไหร่เข้าไปสิบโลยี่สิบโล ตกลงจะเป็นยังไง ไม่ได้บอกให้บอกยุทธวิธีละเอียดไม่อยากรู้อยู่แล้วนะคะ เวลานี้ไม่ใช่เวลา
ก็ต้องถามคุณทิม รายการถกไม่เถียงนะครับว่าเมื่อไหร่จะเลิก เอาคนอย่างคุณช่อออกรายการ คือผมไม่ได้ว่าแกเป็นคนไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าคุณทิมครับ ในเวลานี้เป็นเวลาศึกสงคราม ผมไม่แน่ใจว่าเทปนี้เมื่อไหร่ แต่เข้าใจว่าดูจากลักษณะการพูดของคุณช่อเนี่ย เทปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เรามีการรบกันอยู่ เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเชิญคนที่มีความรู้ความเข้าใจ คนที่ไม่มีอคติ ต้องยอมรับสังคมต้องยอมรับนะครับว่าคุณช่อ เคลื่อนไหว แบบมีนัยยะทางการเมือง และมีอคติกับกองทัพและสถาบันหลักของชาติ เพราะตัวคุณช่อเองก็มีคดีที่ทำให้ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเถียงไม่ได้ว่าเธอเป็นคนมีอคติ แต่ผมมองว่ารายการอย่าง ดีเบตรายการอย่างนั่งทอล์กนั่งคุยอย่างรายการของคุณทิมถกไม่เถียงหรือรายการอื่นๆเนี่ย จะมีประโยชน์กว่าไหมครับถ้าจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามผู้เชี่ยวชาญด้าน การทูตระหว่างประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวสารอย่างแท้จริง นะฮะอาจจะเป็น ผมยกตัวอย่างอาจารย์ทรงฤทธิ์หรือผมว่ายังมีอีกหลายท่านอีกหลายคนที่เป็นนักข่าวสายความมั่นคงหรือคนที่ทำงานด้านการสื่อสารทางการต่างประเทศที่ไม่มีอคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราจะมีประโยชน์มากกว่าดีกว่าที่จะมารับรู้สภาวะแวดล้อมเสียๆเน่าๆแบบนี้แล้วก็มานั่ง อ้างมาแถว่านี่เป็นเฟกนิวฉันไม่ได้พูดอย่างนี้อย่างนั้นพวกท่านก็คงได้เห็นคลิปที่ผ่านไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่แล้วนะฮะว่าเธอพูดออกมาจริงๆถึงแม้ว่าเธอจะตบท้ายด้วยว่าไม่ต้องมาบอกแผนโดยละเอียดหรอกฉันไม่ได้อยากรู้แต่ คุณมาตั้งคำถามจะลบจะลึกเข้าไปลึกเท่าไหร่สิบกิโลยี่สิบกิโลจะลบไปถึงเมื่อไหร่นู่นนี่นั่นไหนเอาแผนมาดูซิจะเป็นยังไง แต่มาบอกตอนหลังว่าไม่ต้องการเห็นแผนแบบละเอียด กองทัพไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมานั่งบอกคุณหรอกครับว่าเขาจะรบยังไงเขาเป็นทหารอาชีพ ส่วนคุณอาชีพคืออาชีพทำลายความมั่นคงประเทศอาชีพแม่งไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทหาร เขาเป็นมืออาชีพ เขาพูดตั้งแต่วันแรกที่เริ่มรบประชาชนอย่างผมคนธรรมดานี่ยังรู้เลยคำว่า ทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพ ทางทหาร จนไม่เป็นปริปักษ์กับประเทศไทย และกลับมาดำเนินตามสี่ข้อที่ได้ลงสนธิสัญญาไว้นี่คือจุดที่กองทัพไทยต้องการ เอาอีกเรื่องหนึ่ง ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น หวังว่าข้อความเหล่านี้นะฮะคงจะไปถึงพวกพรรคส้มพวกสามกีบพวกดอมส้มที่ยังปิดหูปิดตาไม่ฟังข่าวโลกภายนอก ยังบาใบยังอะไรก็ไม่รู้หาว่าเป็นการรบเพื่อ สร้างกระแส ผมว่าเป็นการพูดที่ไม่ค่อยยุติธรรมกับ ทหารหลายๆคนที่อยู่แนวหน้าที่พร้อมจะสละชีพเพื่อชาติแล้ววิงวอนเลยนะฮะรายการอย่างคุณทิมรายการดีเบตได้อีกหลายๆรายการเนี่ย เชิญมนุษย์ที่มีความรู้ความสามารถจริงๆมานั่งคุยมานั่งให้ความรู้ประชาชนดีกว่าครับดีกว่าเอาคนที่มันมีแต่อคติแบบนี้มานั่งพูดไม่เกิดประโยชน์เลยครับแล้วทำให้แตกความสามัคคี คือถ้าไม่ได้ไปในวันเกณฑ์ทหารเนี่ย มันจะมีใบสอดอสี่สิบสามได้ยังไงครับ คือจริงๆเป็นถึงสสเนี่ยก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะ ตัวเองก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเอกสารที่ตัวเองมีปลอมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังมายืนกรานนะว่าใบสอดอสี่สิบสามตัวเองไม่ปลอมแล้วแถมว่าโวยว่ารัฐไทยกลั่นแกล้งทำเป็นกระบวนการ รัฐไทยจิรัฏฐ์ จิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสอดีตสส ที่นี่ประเทศไทยครับเป็นราชอาณาจักรไทย ไม่มีคำว่ารัฐไทย นะฮะที่นี่ยังไม่พอนะครับก็มีพวก ดอมส้ม สามกีบเนี่ยก็ แถกันไปแบบข้างขู่ๆอาทิเช่นแบบนี้นะเขาบอกว่าใบสดสี่สิบสามเป็นของจริงแต่ไม่มีคนลงชื่อเลยกลายเป็นปลอมด้วยมาตรฐานนี้ทำไมกองทัพในฐานะผู้ออกเอกสารปลอมถึงไม่มีความผิด <laughs> หนึ่งแล้วนะอ่ะทีนี้อีกคนนึงมานะ ประเทศนี้เจริญลงโทษคนในกระบวนการ ออกเอกสาร ประเทศที่เจริญลงโทษคนในกระบวนการออกเอกสารแต่บอกว่ากาลาแลนด์ลงโทษคนที่ได้รับเอกสารงงไหมนะนี่เป็นไง พอแก้ต่างไม่ได้พวกตัวพวกตัวเองผิดเต็มๆก็ไปเลยกาลาแลนด์นะเหมือนเรานี่แหละ พอไปให้ความคิดเห็นหรือให้เหตุผลอะไรกับเขาเขาเถียงไม่ได้ก็กลายเป็นสลิ่มเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวน้าอธิบายให้ฟัง นะว่าทำไม คนออกเอกสาร ถึงไม่ได้ถูกพิพากษาในเรื่องนี้ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดสมองนะ ทั้งสองท่านนะแล้วก็พวกด้อมส้มพวกเอ่อที่พยายามหาทางลงให้จิรัฏฐ์นะ หนึ่ง คนที่ไปฟ้องเรื่องนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจใช่ น้องทันกวินหรือเปล่านะ แกไปฟ้องเรื่อง นะแกไปร้องเรียนเรื่องมีคน ใช้ประโยชน์จากเอกสารปลอม นั่นก็คือจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ นะ โดยการที่ไปสำแดงเอกสารปลอมในรายการทีวี นั่นก็เป็นการใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งแล้วที่ผ่านมาการสมัครสสหรืออะไรก็ตามแต่ก็ใช้เอกสารตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากเอกสารปลอมซึ่งเป็นหนังสือราชการอันนี้มันเป็นความผิด เขาไม่ได้ไปแจ้งความว่าจิรัฏฐ์เป็นคนทำเอกสารปลอม นะครับฟังให้ดีนะทีนี้ประกอบกับตัวจิรัฏฐ์เองในปีห้าห้า มีคดีซึ่งพิพากษาไปแล้วด้วย ก็คือไม่ไปรับคัดเลือกเกณฑ์ทหารในวันเกณฑ์ทหารน่ะไม่ไป ก็เท่ากับหนีทหารนั่นแหละภาษาชาวบ้านนะฮะ ก็ถูกตัดสินไปแล้ว แล้วคดีเนี่ยรอลงอาญา ผมว่ามันน่าจะหมดอายุความไปแล้วล่ะ แต่ถ้าลองคิดแบบมีตรรกะและเหตุผลถ้าคุณไม่ได้ไปเลือก ทหารเกณฑ์แล้วคุณมีใบสดสี่สิบสามได้ไง นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยคนที่เข้าไปแจ้งความ กับไอแล้วก็กลายเป็นเรื่องให้อัยการมาเป็นโจทก์เนี่ยมันเป็นในมุมของ คุณจิรัฏฐ์หาประโยชน์ใช้ประโยชน์จากเอกสารทางราชการปลอม แต่ ถ้าคุณจิรัฏฐ์ ยอมรับกับศาลตั้งแต่วันแรกเลยว่า ข้าพเจ้า ก็เพิ่งทราบว่าเป็นเอกสารปลอม แล้วมีหลักฐานตัวจริงให้ศาลดู อ้าวแล้วคุณสามารถ บอกกับศาลได้ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนออกเอกสารปลอมให้คุณ นายทหารคนไหนหรือใครก็ได้ที่ทำเอกสารเอาเอกสารใบนี้มาให้คุณ คุณสามารถยืนยันได้ นั่นก็จะเป็นคดีใหม่อีกคดีหนึ่งอย่าเอามาปนกันมันคนละเรื่อง นะครับ คนออกเอกสารก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันต้องมาจากจุดแรกคือตัวจิรัฏฐ์ต้องเป็นคนให้รายละเอียดแต่ทุกวันนี้จิรัฏฐ์ยังยืนเถียงอยู่ว่า เป็นเอกสารจริง แต่ มึงไม่มีต้นฉบับมาแสดงกับศาล และศาลจะเชื่อคุณได้ยังไง มีแต่สำเนามา แถม ฝ่าย อัยการฝ่ายโจทก์ กับกองทัพทหารเนี่ยเขามีหลักฐานมีพยานหมดแต่คุณจิรัฏฐ์เดินไปศาลคนเดียว ไม่มีหลักฐานพูดคนเดียวเออคนเดียวอคนเดียว แล้วมึงจะมาโทษกาลาแลนด์ได้ยังไง นี่ฮะคือสันดานของชาวด้อมส้ม ก็เป็นเกร็ดความรู้ง่ายๆนะฮะเผื่อว่าจะเอาไปโต้ตอบกับคนเหล่านี้ก็จะได้มีข้อมูลว่าเฮ้ยก็เขาแจ้งมึงเรื่องการใช้เอกสารปลอม เขาไม่ได้แจ้งว่ามึงทำเอกสารปลอมและจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเนี่ยนะ ยังจะสู้อุทธรณ์ต่อเนี่ยนะ มองไม่ออกจริงๆนะฮะถ้าผมเป็นทนายผมคงนั่งเกาหัวกูจะสู้ให้มึงยังไง สู้ติดแน่แพ้ติดนานนะจิรัฏฐ์อย่าหนีละกัน